มาแล้วจ้า สิพาเฮ็ดหมูแดดเดียวจ้า ไปได้เนื้อหมูมา บ่ฮอดโลดอกจ้า ประมาณ ได้ซื้อมานี่ 90 บาท ซื้อมา 90 บาทนะจ๊ะ อันดับแรกเฮาก็มาซอยมาเฮ็ดหั่นเป็นชิ้นๆ ตามสะดวกตามใจเลยจ้ะ อย่าหั่นหนาเด้อจ้ะ หั่นบาง หั่นพอดีพอดีล่ะจ้ะ แล้วก็เอาไปท่าหมัก เฮ็ดเนื้อแดดเดียว ตากแดดเดียว แล้วก็เอามาทอดเลย แซ่บๆ มื้อนี้มีแดดจ้า มื้อนี้แดดออก ฝนบ่ตก ก็เลยคิดพ้อ ซื้อหมูมาเฮ็ดแดดเดียวกันนะ ซอยหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็ไปหมักจ้ะ ขั้นตอนก็ไม่ได้ยุ่งยากนะจ๊ะ บ่ได้ยากอิหยังจ้ะ แค่ลงมือเฮ็ดซื่อๆ แค่ลงมือทำก็อร่อยแล้วจ้า ดีกว่าไปซื้อเพิ่นอยู่เด้อ ซื้อเพิ่นก็บ่แม่นน้อยๆ บาทเด้ หมูแดดเดียว เห็นบ่ ชิ้นน้อยๆ สี่ห้าชิ้นก็พวงหนึ่งอะ หมูพวงอะ พวงละ 10 บาท อันนี้เฮาซื้อมาแค่ 90 บาท ได้บักหลายหนึ่งเด้อพี่น้อง ได้บักหลายหนึ่ง ถ้าแม่นเพิ่นขาย เฮ็ดขายเพิ่นก็สิได้เป็น 200 300 พู้นล่ะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดชิ้นน้อยๆ แล้วก็เสียบไม้ห้อย ประมาณสามสี่ชิ้น ชิ้นน้อยๆ น่ะ เพิ่นเฮ็ดขาย อันนี้เจ้าของเฮ็ดกินเนาะ เฮ็ดกินก็ต้องเอาให้มันอิ่มเลย ให้เอาแบบ ให้มันพอกินเลยจ้ะ เฮาก็หั่นหมูของเฮาเรียบร้อยแล้ว เฮาก็หมักจ้า หมักบ่ได้ใส่อิหยังหลายดอกจ้า ก็หมักธรรมดา ใส่กระเทียม ซอสฝาเขียว น้ำตาลจักหน่อย แล้วก็ชูรสนิดนึง แล้วก็ใส่เกลือจ้า บ่ใส่น้ำปลา สูตรนี้บ่ใส่น้ำปลา ใส่กระเทียม ตำกระเทียมใส่ซื่อๆ เพิ่มความหอม แล้วก็หมักให้มันคลุกเคล้าให้เข้ากันนะจ๊ะ แล้วก็หมักไว้จักครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงนี่คือเอาไปใส่ตู้เย็นนะจ๊ะ ใส่ฟรีซไว้เลย แล้วเฮาก็เอาออกมา แล้วเฮาก็เอามาตาก ตากก็แป๊บเดียว ก็แดดเดียวล่ะจ้ะ สักพักหนึ่งพอหน้านี้ก็กลับหน้า พออีกหน้าหนึ่งมันแห้งจักหน่อย แล้วก็กลับหน้า มากลับอีกหน้าหนึ่ง แล้วก็คือโอเคนะ ได้แล้ว เรียบร้อยจ้า มื้อนี้มีแดด แดดดี เบิ่ง ดูผลงานนะจ๊ะ ไอ้กระป๋องนี่อย่าเบิด บ่แม่นอิหยังนะจ๊ะ เอามาวางไว้ ย้านมันปลิวตก พี่น้อง มาตากไว้หน้าห้องนี่ล่ะ ง่ายๆ บ้านๆ จ้า อุปกรณ์บ่ได้มีหยังหลาย บ่มีแนวตากก็ตากใส่ซึ้งนี่ ใส่อันนี้ล่ะ มันก็ได้พอดีเด้ เบิดพอดี พู้นได้บักหลายหนึ่งพี่น้อง บ่แม่นน้อยๆ เด้นี่ ขายนี่ได้เป็น ขายเฮ็ดน่ะ ได้เป็น 200-300 เงินพู้นเด้นี่ ลงทุน 90 บาทนี่